วันวันหนึ่งต้องทำอะไรบ้างใน Moonlight Sculptor เกมเนี้ยมันมี routine ประจำวันอยู่ครับ ถ้าทำครบได้ตามนี้จะสายฟรีหรือสายเปย์ก็โตไปเรื่อยๆ รับรองไม่มีตกขบวน เริ่มมา หนึ่ง ซื้อของใน shop ไปที่เมนู Go Shop ที่คุณต้องซื้อทุกวันก็คือ ไข่ buddy กันแตก กล่องตีบวก พระจันทร์ยัดรูปปั้น นอกนั้นก็ตามกำลังทรัพย์เลยครับ ส่วนตัวผมเหมาแทบหมดร้าน สอง Quest Board มี สาม แบบนะครับ ตีมอน craft ของ ส่งของ ตีมอนเนี่ยข้ามไปเลย แนะนำให้ทำแบบ craft ของกับส่งของ เพราะว่ามันได้ insignia ด้วย ยิ่งได้คุณซื้อ Membership จะได้รางวัลคูณสองไปเลย ถ้าคุณมีเงินหน่อยนะ แนะนำให้หมุนหาทำแต่ rank S วันหนึ่งได้ไปเลยเนาะ สองพัน insignia ได้ Black Fragment วันละก้อนเลยทีเดียว ถ้าเล่นหลายตัว ก็ได้วันละหลายก้อนไปเลย สาม quest ใหม่สายรุ้ง อันนี้ให้ไปที่ Serobok Modern Market นะครับ คุยกับ เอ็น พี ซี สาม ตัว ตัวนี้ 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 แล้วมันจะให้เราไปลง Raid Boss Daily Dungeon ดันประจำวันนี่ลงได้วันละครั้งครับ แล้วก็ของรางวัลแต่ละวันจะเปลี่ยนไปนะครับ บางวันก็ได้เป็นหินลูนาเรียม บางวันก็จะได้เป็นสมุด skill บางวันได้ใบตีบวก อะไรแบบนี้ครับ Chaotic Entrance Chaotic เนี่ยปกติลงต้องเสียตัวครับ แต่ว่าตั้งแต่อัปเดตมาเนี่ยลงฟรีได้วันละรอบ แนะนำให้มาลงทุกวันนะครับ แล้วก็พยายามล้างมอนใน map ให้หมดด้วย ได้ของดีเยอะมากๆ พอลงเสร็จกลับมาคุย คุณจะได้ไหมสายรุ้ง เอาไว้ craft ชุดแฟชั่น หรือ craft ของเอาไว้ยัดคอลเลกชันเนี่ยอย่างอันนี้ครับ ไอเซตลูกอมเนี่ย ถ้าทำครบนะ ได้เซตละร้อย M Damage Increase Damage Defense อีก สองเปอร์เซ็นต์ จัดไป สี่ ครับ Duel ลงให้ชนะ ห้า ตา และลงรวมๆ สิบ ตา จะได้ของรางวัลแจ่มๆเยอะเลย เช่น ยาเวอร์ซ่า ไห rune สามสี น้ำยา buff อี เอ็กซ์ พี Insignia แล้วถ้าคุณไต่ rank ไหวนะ คุณจะได้ปีกผีเสื้อแดงประจำ rank นั้นๆ เมื่อคุณไต่ถึง และเมื่อจบ season ด้วยครับ โดยที่ season หนึ่งเนี่ย จะอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง อย่างรอบนี้จบวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกาครับผม อันสุดท้ายครับ ดันกิลสุดยอดแหล่ง อี เอ็กซ์ พี ลงได้วันละ สอง ชั่วโมง วิธีเข้าคือ คุณต้องอยู่ในกิลที่มีเลเวลสามขึ้นไป เข้าไปในกิลกด Enter Guild Hideout พอเข้ามาแล้ว เดินไปทางซ้ายนิดนึง แล้วก็กด buff กดยา อี เอ็กซ์ พี ให้เต็มสูบ แล้วลงไปสิงเลยครับ แนะนำให้ลงเป็นตี้ ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะโคตรๆ อยู่ไปเลย สอง ชั่วโมง ถ้าคุณทำครบตามนี้ สายฟรีหรือสายเติมก็จะโตทั้งเลเวลทั้งของไปเรื่อยๆครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามก็คอมเมนต์มาได้เลย ขอให้สนุกกับเกม Moonlight Sculptor วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ